สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆ ทุกท่านครับ ห่างหายไปนานครับผม เพราะไม่ค่อยมีเวลาครับ วันนี้ว่างๆจากงาน ก็เลยเอาหลวงพ่อมาให้ดูครับ มาให้ชม เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ทรงเครื่อง เป็นพิมพ์นิยมทรงเครื่องนะครับ พิมพ์นี้ไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะครับ และก็หายาก เพราะไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับ จะเป็นแต่งสังฆติ แต่งจีวรครับสบง ดูลายการแต่งนะครับ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่หน้างาน ดูการเทการหล่อครับ การหยอด แบบโบราณนะครับ ดูต้นแขนครับจะอวบใหญ่ หน้าอกคงจะย้อยนะครับ ตรงหน้าอก เนื้อจะย้อยนะครับ คงจะอ้วนนะครับ ดูใต้ฐานนะครับ มีรอยตะไบ เส้นใหญ่ๆนะครับ ดูด้านขอบมีการแต่งด้วยตะไบนะครับ เส้นใหญ่ๆหยาบๆ นะ ก็จะเป็นหล่อ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ตามซอกลึกๆมีคราบมีใคร เนื้อทรงจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหลุม มันจะหล่อไม่เต็ม ดูเม็ดตาก็จะมีนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อเกินตรงเปลือกตา ตาด้านขวาจะเป็นเม็ดนะครับมีเม็ดติด ด้านในแล้วแล้วข้างบนก็จะเป็นเนื้อเกินนะครับ แต่ฝั่งซ้ายจะไม่มีนะครับแล้วก็ต่ำกว่าด้านขวา ด้านขวา จะสูงกว่าด้านซ้ายใบหูจะปะบ่านะครับแล้วก็งอน เป็นพิมพ์นิยมทรงเครื่อง ถ้าส่องใส่แดดจะสวยมากครับพระองค์นี้ จะออกเป็น เนื้อโบราณโบราณ เราจะซูมให้ดูชัดๆนะครับ จะซูมได้ขนาดไหน นี่ครับ จะมีคราบออกเขียวๆนะครับตามซอกตามหลืบ ที่เขาว่าเป็นขี้วัวขี้ควาย นะครับ ผ่านการใช้มาแล้วนะครับ สวยมากครับองค์นี้ นี่ครับ คล้ายๆว่าท่านจะ เอียงมาทางด้านขวาหน่อยนึงนะครับ ด้านซ้ายจะสูงเส้นสังกติ จะหนา นะครับ หนามากครับสังกติตรงด้านหน้าตรงหน้าอก ดูฝั่งนี้ จะสูงนูนขึ้นนะครับ จะสูงกว่าอกด้านขวาด้วยนะครับสังกติ แต่ตรงหน้าอกด้านขวาจะย้อยนะครับ ตรงไหล่ตรงต้นแขนก็จะอวบจะใหญ่ นะครับ มันก็ท่านมี ในตาด้วยนะครับ ดูชัดๆ แต่ด้านขวาจะชัดมาก ครับสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ